คุณเคยรู้สึกไหมว่าช่วงเวลาของการเป็นผู้สูงอายุในวัย 50 และ 60 ปีนั้น เต็มไปด้วยความท้าทายและโอกาส การใช้ชีวิตในช่วงนี้ให้มีความสุขและเต็มที่นั้น มีหลายสิ่งที่เราควรหลีกเลี่ยง เพื่อให้เราสามารถสัมผัสประสบการณ์ที่ดีที่สุดในชีวิตได้อย่างแท้จริง ลองคิดถึงคนรอบข้างคุณว่ามีใครบ้างที่ทำให้คุณรู้สึกดีเมื่ออยู่ด้วยกัน หากคุณอยู่กับใครแล้วรู้สึกแย่หรือไม่มั่นใจในตัวเอง การตัดสินใจไม่ใช้เวลาอยู่กับคนเหล่านั้น อาจเป็นสิ่งที่จำเป็น การเผชิญหน้ากับความรู้สึกนี้อาจจะไม่ง่าย แต่การเลือกที่จะอยู่กับคนที่เป็นบวกนั้นสำคัญมาก นอกจากนี้การเปลี่ยนแปลงในชีวิต อาจจะทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจ แต่ลองเปิดใจรับมันดูสิ การยอมรับการเปลี่ยนแปลงอาจเปิดประตูสู่ โอกาสใหม่ๆ ที่คุณไม่เคยคิดว่าจะเกิดขึ้นในชีวิตคุณมาก่อน ทุกๆวันถือเป็นโอกาสในการสร้างประสบการณ์ใหม่ และอย่าลืมว่าชีวิตนี้มีค่า อย่ารอให้เวลาผ่านไปโดยไม่มีการกระทำอะไรที่มีความหมาย เมื่อเรามาถึงช่วงอายุ 50 และ 60 ปี การใช้ชีวิตให้เต็มที่และมีความสุขในวัยนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมาก ที่จริงแล้วเราไม่ควรปล่อยให้ความคิดหรือพฤติกรรมบางอย่างมาขัดขวางความสุขของเรา ในวันนี้เราจะพูดถึงสิ่งที่ควรหยุดทำ เพื่อให้สามารถใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่าและสนุกสนานในวัยนี้ได้มากขึ้น เริ่มต้นด้วยการหลีกเลี่ยงการใช้เวลากับคนที่ไม่ทำให้เรารู้สึกดีขึ้น หลังจากที่ได้อยู่ด้วยกัน หากคุณรู้สึกแย่หรือลบ หลังจากนั้นก็ถึงเวลาที่ต้องพิจารณาว่า ควรตัดความสัมพันธ์นี้ออกจากชีวิตหรือไม่ การมีคนในชีวิตที่สนับสนุน และส่งเสริมเรานั้นสำคัญมาก นอกจากนี้ การยอมรับการเปลี่ยนแปลงก็เป็นสิ่งที่ควรทำ เราไม่ควรกลัวการเปลี่ยนแปลง เพราะมันสามารถนำโอกาสใหม่ๆ และความสนุกสนานเข้ามาในชีวิตได้ การเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆ จะช่วยให้เรามีประสบการณ์ที่หลากหลาย และน่าสนใจ สิ่งสำคัญอีกอย่างคือ การไม่มองข้ามเวลา เราควรใช้เวลาของเราอย่างมีค่า และไม่ควรปล่อยให้ช่วงเวลาผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์ โดยเฉพาะในวัยนี้ที่เราอาจมีเวลาที่จำกัดในการทำสิ่งที่เรารักและต้องการทำ นอกจากนี้การดูแลสุขภาพของเราเป็นสิ่งที่ไม่ควรมองข้าม เราต้องให้ความสำคัญกับสุขภาพ ทั้งทางกายและจิตใจ หยุดทำให้สุขภาพของเราเป็นอันดับสุดท้าย และเริ่มให้ความสำคัญกับตัวเองมากขึ้น การมีความรู้สึกเสียใจหรือเสียดายกับสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตเป็นเรื่องธรรมดา แต่เราควรเรียนรู้ที่จะปล่อยวาง และใช้ชีวิตในปัจจุบันให้ดีที่สุด อย่าปล่อยให้ความรู้สึกเหล่านั้นมาขัดขวางความสุขในชีวิต สุดท้ายอย่าลืมเปิดใจรับเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่เข้ามาในชีวิตเรา การสื่อสารในยุคนี้มีความสำคัญมาก และการยอมรับเทคโนโลยีสามารถทำให้เราสามารถติดต่อกับคนที่เรารักได้ง่ายขึ้น การทำตามคำแนะนำเหล่านี้ จะช่วยให้เราใช้ชีวิตในวัย 50 และ 60 ปีอย่างเต็มที่ และสร้างความสุขให้กับ เมื่อเราเข้าสู่ช่วงวัย 50 และ 60 ปีหลายคน อาจจะรู้สึกถึงความกดดันจากสังคม ความเครียดจากการทำงาน หรือแม้แต่ความรู้สึกผิดหวังจากสิ่งที่ไม่ได้ทำในชีวิต สิ่งเหล่านี้อาจทำให้เราไม่สามารถเพลิดเพลินกับช่วงเวลานี้ได้อย่างเต็มที่ ปัญหาหนึ่งที่พบได้บ่อย คือ การใช้เวลาอยู่กับคนที่ไม่ทำให้เรารู้สึกดีขึ้น เมื่อต้องใช้เวลากับคนที่สร้างความเครียด หรือความรู้สึกไม่ดีให้กับเรา เราอาจจะมีความรู้สึกว่าชีวิตนั้นสั้นเกินไปที่จะต้องอยู่ในสภาวะที่ไม่ดีแบบนี้ การตัดสินใจที่จะไม่ใช้เวลากับคนเหล่านี้อาจจะเป็นการเลือกที่ถูกต้อง อีกปัญหาที่สำคัญคือ การต่อต้านการเปลี่ยนแปลง หลายคนอาจจะรู้สึกสบายใจอยู่กับสิ่งที่คุ้นเคย แต่การปฏิเสธการเปลี่ยนแปลง อาจทำให้เราพลาดโอกาสในการเปิดประสบการณ์ใหม่ๆ การยอมรับการเปลี่ยนแปลง สามารถนำพาไปสู่การผจญภัย และการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ การใช้เวลาอย่างไม่คุ้มค่าเป็นอีกหนึ่งปัญหาที่หลายคนประสบ เรามักจะคิดว่ามีเวลาเหลือเฟือ แต่จริงๆ แล้ว เวลาเป็นสิ่งที่มีค่าและไม่แน่นอน หากเราไม่ใช้เวลาอย่างมีประสิทธิภาพ อาจจะทำให้เราผ่านช่วงเวลาที่มีค่าหายไปโดยเปล่าประโยชน์ นอกจากนี้ การไม่ให้ความสำคัญกับสุขภาพ ก็เป็นปัญหาที่หลายคนมักจะมองข้าม เรามักจะทำงานหนัก หรือช่วยเหลือผู้อื่น จนลืมดูแลสุขภาพของตัวเอง การไม่ให้ความสำคัญกับสุขภาพทั้งทางร่างกาย และจิตใจนั้น อาจจะส่งผลกระทบอย่างร้ายแรงในอนาคต ความรู้สึกผิดหรือการมีอดีตที่ไม่พอใจ เป็นสิ่งที่หลายคนต้องเผชิญ การใช้ชีวิตไปโดยไม่ปล่อยวาง สิ่งเหล่านี้อาจจะทำให้เราไม่สามารถมีความสุขในปัจจุบันได้ เราควรเรียนรู้ที่จะปล่อยวาง และใช้ชีวิตในปัจจุบันแทน นอกจากนี้การแสดงออกในแบบที่ไม่ใช่ตัวเราเอง ก็เป็นปัญหาที่หลายคนต้องเผชิญ เราควรมีความกล้าที่จะเป็นตัวเอง และไม่ต้องพยายามเอาใจคนอื่นตลอดเวลา ช่วงเวลานี้เป็นโอกาสที่ดีในการค้นพบตัวเอง และใช้ชีวิตอย่างที่เราเป็น สุดท้ายนี้การไม่ยอมรับเทคโนโลยีใหม่ๆ อาจทำให้เราพลาดโอกาสในการสื่อสาร และเชื่อมต่อกับคนรอบข้าง การเปิดรับเทคโนโลยีสามารถช่วยให้เรามีชีวิตที่สะดวกสบาย และทันสมัยขึ้น การตระหนักถึงปัญหาเหล่านี้ และทำการเปลี่ยนแปลงในชีวิตสามารถช่วยให้เราใช้ชีวิตในวัย 50 และ 60 ปีได้อย่างมีความสุขและเต็มเปี่ยมไปด้วยประสบการณ์ใหม่ๆ เมื่อเข้าสู่ช่วงอายุ 50 และ 60 ปี เราอาจจะพบว่าชีวิตมีมุมมอง และความรู้สึกที่แตกต่างจากที่ผ่านมา เราใช้เวลาทำงานหนัก และสร้างสรรค์สิ่งต่างๆ มากมาย ในตอนนี้ถึงเวลาที่จะต้องใช้ชีวิตในแบบที่ควรจะเป็น และมีความสุขมากขึ้น สิ่งแรกที่ควรหยุดทำคือ การใช้เวลาอยู่กับคนที่ทำให้เรารู้สึกแย่ หากคุณพบว่าการอยู่กับใครบางคนทำให้คุณรู้สึกแย่ลง หลังจากที่ใช้เวลากับเขา ก็ถึงเวลาที่จะคิดใหม่ว่า ควรจะลดเวลาหรือเลิกติดต่อกับคนเหล่านั้น การพูดคุยกับพวกเขาเกี่ยวกับความรู้สึกของเราก็เป็นทางเลือกหนึ่ง แต่หากพวกเขาไม่เปลี่ยนแปลง ก็อาจจะต้องตัดขาดความสัมพันธ์นั้นไป ต่อมาคือการหยุดต่อต้านการเปลี่ยนแปลงในชีวิต หลายคนอาจจะรู้สึกสบายใจในสิ่งที่เป็นอยู่ แต่การเปลี่ยนแปลงสามารถนำมาซึ่งโอกาสใหม่ๆ และการผจญภัยที่น่าตื่นเต้น การกล้าทำสิ่งใหม่ๆ แม้ว่าจะดูน่ากลัว ก็จะช่วยสร้างประสบการณ์ที่ดีในชีวิต นอกจากนี้สิ่งสำคัญที่ต้องหยุดทำคือ การไม่ให้ความสำคัญกับเวลา เวลาเป็นทรัพยากรที่มีค่า และเราอาจมีเวลาที่จะใช้ชีวิตที่ดีอยู่ไม่มาก ดังนั้นควรทำให้ทุกสัปดาห์มีความหมาย อย่าปล่อยให้เวลาไหลไปโดยไม่ทำอะไรเลย เรื่องสุขภาพก็เป็นสิ่งที่ต้องให้ความสำคัญมากขึ้น ไม่ควรตั้งสุขภาพของตนเองไว้หลังสุด เพื่อทำสิ่งอื่นๆ ให้คนอื่น การดูแลสุขภาพ ทั้งด้านร่างกาย และจิตใจ เป็นสิ่งที่ต้องทำให้เป็นลำดับแรก หากเราไม่ดูแลตัวเอง ก็จะไม่สามารถช่วยเหลือคนอื่นได้อย่างเต็มที่ อีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญคือ การหยุดใช้ชีวิตด้วยความเสียดาย ไม่มีใครในชีวิตนี้ที่ไม่เคยมีความผิดพลาด หรือเรื่องที่อยากทำให้ดีกว่า แต่สิ่งที่สำคัญคือ การใช้ชีวิตในปัจจุบัน และปล่อยวางจากอดีต เราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เกิดขึ้นแล้ว แต่เราสามารถสร้างอนาคตที่ดีกว่าได้ นอกจากนี้ยังควรหยุดแสร้งทำเป็นคนที่ไม่ใช่ตัวเอง หากถึงเวลาแล้วที่จะเป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริง อย่ากลัวที่จะทำตามสิ่งที่คุณเชื่อและรู้สึก การใช้ชีวิตในแบบที่เป็นตัวเอง จะทำให้คุณรู้สึกมีความสุขและสบายใจมากขึ้น สุดท้ายนี้อย่าลืมที่จะเปิดใจรับเทคโนโลยีใหม่ๆ เข้ามาในชีวิตเทคโนโลยี สามารถช่วยให้การสื่อสารและการเข้าถึงข้อมูลทำได้ง่ายขึ้น การปฏิเสธเทคโนโลยีอาจทำให้เราพลาดโอกาสดีๆ ในการเชื่อมต่อกับคนที่รักหรือเพื่อนฝูง การใช้ชีวิตในช่วงอายุ 50 และ 60 ปีนั้น เต็มไปด้วยโอกาสมากมาย หากเราหยุดทำในสิ่งที่ไม่ดี และเปิดใจรับสิ่งใหม่ เราจะสามารถเพลิดเพลินไปกับชีวิตในช่วงนี้ได้อย่างเต็มที่ การใช้ชีวิตในวัย 50 และ 60 ปี ถือเป็นช่วงเวลาที่มีความหมายมาก เราได้สะสมประสบการณ์มากมาย และถึงเวลาที่จะต้องดูแลตัวเองให้ดีที่สุด เพื่อให้สามารถสนุกสนานกับช่วงเวลานี้ได้อย่างเต็มที่ ในบทความนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับสิ่งที่ควรหยุดทำเพื่อให้เราสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีคุณภาพมากขึ้น เริ่มต้นที่สิ่งแรก คือ การหยุดใช้เวลากับคนที่ไม่ทำให้เรารู้สึกดีขึ้น หากคุณมีใครบางคนในชีวิตที่ทำให้คุณรู้สึกแย่หลังจากที่ใช้เวลากับเขา ลองพิจารณาว่า คุณควรลดการติดต่อกับเขาลงหรือไม่ คุณสามารถพูดคุยกับเขาอย่างตรงไปตรงมา บอกเขาว่าคำพูดหรือการกระทำบางอย่างทำให้คุณรู้สึกไม่ดี และถ้าเขาไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ อาจจะถึงเวลาที่คุณต้องตัดเขาออกจากชีวิต อีกสิ่งหนึ่งที่คุณควรหยุดทำคือ การต่อต้านการเปลี่ยนแปลง บางครั้งการเปลี่ยนแปลงอาจทำให้เรารู้สึกไม่สบายใจ แต่ก็เป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับการเติบโตในชีวิต การเปิดรับสิ่งใหม่ๆ และการทำสิ่งที่ท้าทายตนเอง อาจนำมาซึ่งโอกาสใหม่ๆ และประสบการณ์ที่มีค่า นอกจากนี้คุณต้องหยุดมองข้ามเวลา เวลาเป็นสิ่งที่มีค่า โดยเฉพาะเมื่อเราเข้าใกล้วัยสูงอายุ เราอาจมีเวลาที่มีสุขภาพดีและ active อยู่ไม่มากนัก ดังนั้นเราควรใช้เวลาทุกสัปดาห์ให้คุ้มค่าที่สุด คิดให้ดีว่า แต่ละปีที่ผ่านไป เราได้ทำอะไรบ้าง และปีถัดไป เราจะทำอะไรที่แตกต่างออกไป สิ่งที่คุณควรให้ความสำคัญอีกอย่างคือ สุขภาพ อย่าพยายามทำให้สุขภาพของคุณต้องมาก่อนในทุกอย่าง บางครั้งเรามักจะทอดทิ้งสุขภาพเพื่อทำงาน หรือช่วยเหลือผู้อื่น แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการดูแลตัวเองให้ดี ทั้งสุขภาพกาย และสุขภาพจิต นอกจากนี้คุณยังควรหยุดใช้ชีวิตด้วยความเสียใจในอดีต ทุกคนมีสิ่งที่อยากทำให้แตกต่างในชีวิต แต่เราต้องเรียนรู้ที่จะให้อภัยตัวเองและมองไปข้างหน้า ใช้ชีวิตในปัจจุบันแทนที่จะจมอยู่กับความผิดพลาดในอดีต อย่าลืมที่จะหยุดการแสร้งทำเป็นคนอื่น การเป็นตัวของตัวเองเป็นสิ่งสำคัญ โดยเฉพาะเมื่อคุณเข้าสู่วัยสูงอายุ คุณมีสิทธิที่จะใช้ชีวิตตามที่คุณต้องการ และไม่จำเป็นต้องตามกระแสหรือความคาดหวังของผู้อื่น สุดท้ายอย่าลืมเปิดใจรับเทคโนโลยีใหม่ๆ เทคโนโลยีสามารถช่วยให้การสื่อสารกับคนที่คุณรักเป็นไปได้ง่ายขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการใช้สมาร์ทโฟน หรือแอปพลิเคชันต่างๆ ที่จะช่วยให้คุณติดต่อสื่อสารได้อย่างสะดวกสบาย ทั้งหมดนี้คือ แนวทางในการใช้ชีวิตให้มีความสุขในวัย 50 และ 60 ปี หยุดทำสิ่งที่ไม่เกิดประโยชน์ และเริ่มต้นทำสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น คุณเคยรู้สึกไหมว่าชีวิตในวัย 50 และ 60 ปี อาจจะมีความท้าทายมากมาย แต่วันนี้เราจะมาพูดถึงวิธีการที่จะทำให้ช่วงวัยนี้ของคุณเต็มไปด้วยความสุขมากขึ้น เริ่มจากสิ่งแรกที่ควรหยุดทำคือ หยุดใช้เวลาร่วมกับคนที่ไม่ทำให้คุณรู้สึกดีขึ้น ถ้าคุณอยู่กับใครแล้วรู้สึกแย่กว่าเดิม ก็ถึงเวลาที่ต้องคิดใหม่ คุณสามารถเลือกที่จะลดการติดต่อกับคนเหล่านั้นได้ หรือหากคุณต้องการพูดคุยกับเขาอย่างตรงไปตรงมา บอกเขาว่าสิ่งที่เขาพูดทำให้คุณรู้สึกไม่ดี และคุณต้องการที่จะมีชีวิตที่ปราศจากความเป็นลบ นี่อาจจะเป็นการสนทนาที่ awkward แต่ก็เป็นสิ่งที่สำคัญ สิ่งต่อไปที่คุณต้องหยุดทำคือหยุดต่อต้านการเปลี่ยนแปลงในชีวิต หลายคนอาจจะรู้สึกสบายใจในสถานการณ์ที่เป็นอยู่ แต่การเปิดรับการเปลี่ยนแปลงสามารถนำพาความสนุกสนานและการผจญภัย ลองทำสิ่งใหม่ๆ ที่อาจจะทำให้คุณรู้สึกตื่นเต้น การเปลี่ยนแปลง บางครั้งอาจจะทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจ แต่ก็เป็นโอกาสที่ดีในการค้นพบตัวเอง ต่อมาอย่าลืมให้ความสำคัญกับเวลา เวลานั้นมีค่า และเมื่อตอนนี้คุณมีสุขภาพดี คุณควรใช้เวลาที่มีอย่างคุ้มค่า ลองทำตารางเวลาสำหรับการใช้ชีวิตในแต่ละสัปดาห์ ถามตัวเองว่าคุณใช้เวลาไปกับอะไรบ้าง และมีอะไรบ้างที่คุณอยากทำในปีถัดไป สิ่งที่คุณควรหยุดทำอีกอย่างคือ การมองข้ามสุขภาพของตัวเอง อย่าหยุดดูแลตัวเองเพื่อให้ทำสิ่งอื่น ๆ สุขภาพของคุณควรจะเป็นสิ่งสำคัญอันดับแรก ลงทุนเวลาในการดูแลทั้งสุขภาพกายและจิตใจของคุณ คุณไม่ควรเสียสละสุขภาพเพื่อคนอื่น สิ่งที่สำคัญคือการให้ความสำคัญกับความต้องการของตัวเองก่อน แม้ว่าอาจจะเป็นเรื่องยากสำหรับหลายคน อีกเรื่องที่ต้องพิจารณา คือ อย่าปล่อยให้ความเสียใจในอดีตมากวนใจคุณ เราไม่มีใครที่ผ่านชีวิตมาโดยไม่มีความเสียใจ แต่สิ่งที่สำคัญคือการใช้ชีวิตในปัจจุบัน อดีตนั้นผ่านไปแล้ว และอนาคตก็ไม่มีใครการันตี การให้อภัยตัวเองเป็นสิ่งที่สำคัญมาก หากมีสิ่งใดที่คุณรู้สึกเสียใจในอดีต ให้ปล่อยวาง คุณควรใช้เวลาช่วงนี้ในการทำสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข และสุดท้ายอย่าลืมเปิดใจรับเทคโนโลยีใหม่ๆ โลกกำลังเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว การไม่เปิดรับเทคโนโลยีใหม่ๆ อาจทำให้คุณพลาดโอกาสดีๆ ลองพิจารณาใช้งานอุปกรณ์ใหม่ๆ ที่สามารถทำให้ชีวิตคุณสะดวกขึ้น อย่าปล่อยให้ตัวเองล้าหลังในยุคดิจิทัล ทุกอย่างที่คุณทำในช่วงวัยนี้ มีความสำคัญและสามารถสร้างความสุขให้กับชีวิตของคุณได้ นี่คือโอกาสที่คุณจะได้ใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ และสร้างความทรงจำที่มีค่าในทุกๆวัน เพราะชีวิตในวัยนี้ยังมีอะไรอีกมากมายรอคุณอยู่ เชื่อเถอะว่าคุณสามารถทำให้มันน่าจดจำได้ เมื่อเราเข้าสู่วัย 50 และ 60 ปี มักมีข้อผิดพลาดบางอย่างที่ทำให้เราไม่สามารถเพลิดเพลินกับชีวิตได้อย่างเต็มที่ สิ่งแรกที่ควรหยุดทำคือการใช้เวลาร่วมกับผู้คนที่ไม่ยกระดับเราให้ดีขึ้น หากคุณอยู่กับใครสักคนแล้วรู้สึกแย่ลงหลังจากนั้น มันก็ถึงเวลาที่จะต้องพิจารณาแล้วว่า คุณจะอยู่กับคนเหล่านั้นต่อไปหรือไม่ หากคุณรู้สึกว่าเรื่องที่พวกเขาพูด หรือการกระทำของพวกเขาทำให้คุณรู้สึกไม่ดี คุณสามารถบอกพวกเขาได้ตรงๆว่า เมื่อคุณพูดแบบนี้มันทำให้ฉันรู้สึกไม่ดี หากพวกเขาไม่เปลี่ยนแปลงก็ควรที่จะตัดพวกเขาออกจากชีวิตคุณ เพื่อให้มีพื้นที่สำหรับคนที่ทำให้คุณรู้สึกดีขึ้น สิ่งถัดมาคือการหยุดต่อต้านการเปลี่ยนแปลงในชีวิต การเปลี่ยนแปลงอาจทำให้เรารู้สึกไม่สบายใจ แต่บางครั้งมันก็เป็นสิ่งที่จำเป็น และสามารถนำไปสู่ประสบการณ์ใหม่ๆ ที่ไม่เคยคิดว่าจะได้สัมผัส การยอมรับการเปลี่ยนแปลง และการทำสิ่งที่ท้าทายตัวเองจะทำให้ชีวิตมีสีสันมากขึ้น อีกสิ่งหนึ่งที่ควรหยุดทำคือการไม่เห็นคุณค่าของเวลา เมื่อเข้าสู่วัยนี้เราต้องตระหนักว่าเวลาที่เรามีอยู่ไม่มากนัก ลองคิดดูว่าในแต่ละปีเรามีเวลาที่จะใช้ไม่ถึง1,000 สัปดาห์ ดังนั้นเราควรใช้เวลานี้ให้คุ้มค่า สิ่งที่สำคัญคือการตั้งคำถามกับตัวเองว่า ปีที่ผ่านมาคุณได้ทำอะไรไปบ้างเพื่อใช้ประโยชน์จากเวลาที่มี ต่อไปคือการหยุดละเลยสุขภาพของตัวเอง หลายครั้งเรามักจะวางสุขภาพของเราไว้หลังสุด เพื่อทำงานหรือดูแลอื่น แต่ในความเป็นจริง สุขภาพควรเป็นสิ่งที่เราให้ความสำคัญที่สุด หากคุณไม่ดูแลตัวเอง คุณจะไม่สามารถช่วยเหลือคนอื่นได้ ดังนั้นควรใช้เวลาในการดูแลสุขภาพทั้งร่างกายและจิตใจของคุณ อีกข้อสำคัญคือ การหยุดใช้ชีวิตด้วยความรู้สึกเสียใจ ไม่มีใครในชีวิตนี้ที่ไม่มีความเสียใจหรือสิ่งที่อยากทำในอดีตที่แตกต่างออกไป แต่สิ่งที่สำคัญคือการใช้ชีวิตในปัจจุบันและปล่อยวางจากสิ่งที่ผ่านมา อย่าปล่อยให้ความเสียใจนั้นมาหยุดคุณจากการใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ ควรใช้ชีวิตในแบบที่คุณเป็น และไม่ต้องพยายามทำตัวเป็นคนอื่น คุณควรมองหาความสุขในตัวเอง และยอมรับความเป็นตัวของตัวเอง สุดท้ายคือการหยุดดูถูกเทคโนโลยีใหม่ๆ หลายคนอาจรู้สึกว่าพวกเขาไม่จำเป็นต้องใช้เทคโนโลยีใหม่ๆ แต่ความจริงคือ เทคโนโลยีสามารถช่วยเราในการสื่อสาร และทำให้ชีวิตง่ายขึ้น การเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆ จะทำให้คุณสามารถเชื่อมต่อกับคนรอบข้างได้มากขึ้น คุณไม่จำเป็นต้องรู้ทุกอย่าง แต่การพยายามเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ จะทำให้ชีวิตมีความหมายมากขึ้น การหลีกเลี่ยงข้อผิดพลาดเหล่านี้ จะทำให้คุณสามารถเพลิดเพลินกับชีวิตในวัย 50 และ 60 ปีได้มากขึ้น การใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในช่วงเวลานี้ จะทำให้คุณรู้สึกภาคภูมิใจในสิ่งที่คุณได้ทำและประสบการณ์ที่คุณได้เก็บเกี่ยวมา ในช่วงอายุ 50 และ 60 ปีหลายคน เริ่มมองย้อนกลับไปและถามตัวเองว่าทำอย่างไรถึงจะใช้ชีวิตให้มีความสุขมากขึ้นในช่วงเวลานี้ หนึ่งในคำถามที่พบบ่อย คือทำไมเราถึงต้องหยุดใช้เวลาร่วมกับคนที่ทำให้เรารู้สึกแย่ การอยู่กับคนที่ไม่ยกเราขึ้นนั้นทำให้เรารู้สึกแย่กว่าเดิม หากคุณมีคนในชีวิตที่ใช้เวลาอยู่ด้วย แล้วทำให้คุณรู้สึกแย่ ก็ถึงเวลาที่คุณจะต้องตัดสินใจแล้วว่า คุณจะไม่อยู่กับเขาอีกต่อไป คุณสามารถพูดคุยกับเขาได้ ตรงไปตรงมา ว่าเมื่อเขาพูดแบบนี้ มันทำให้คุณรู้สึกแย่ และคุณไม่สามารถมีความคิดลบในชีวิตได้อีกต่อไป คำถามที่ 2 คือทำไมเราถึงต้องหยุดต้านทานการเปลี่ยนแปลง หลายคนมักจะกลัวการเปลี่ยนแปลงและชอบอยู่ในความสะดวกสบายนั้น แต่การเปลี่ยนแปลงอาจนำมาซึ่งโอกาสและประสบการณ์ใหม่ๆ คุณอาจจะลองทำสิ่งที่ท้าทายตัวเอง เช่น การเดินทางไปยังสถานที่ใหม่ หรือการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ คำถามที่ 3 คือ ทำไมเราถึงต้องหยุดมองข้ามค่าของเวลา ในช่วงอายุนี้ เวลาของเรายิ่งมีค่ามากขึ้น เราอาจจะมีเวลาไม่มากนักในชีวิตนี้ ดังนั้นควรทำให้ทุกสัปดาห์เป็นสัปดาห์ที่มีคุณค่า ลองตั้งเป้าหมายในแต่ละปีว่าคุณจะทำอะไรใหม่ๆ เพื่อเติมเต็มชีวิตของคุณ คำถามที่ 4 คือ ทำไมเราถึงต้องหยุดให้ความสำคัญกับสิ่งอื่น มากกว่าที่จะดูแลสุขภาพของตัวเอง สุขภาพควรเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเรา คุณไม่ควรเสียสละสุขภาพเพื่อทำงานหรือช่วยเหลือคนอื่น การดูแลตัวเองทางด้านร่างกายและจิตใจเป็นสิ่งที่จำเป็นเพื่อให้คุณมีพลังในการทำสิ่งต่างๆ คำถามที่ 5 คือ ทำไมเราถึงต้องหยุดใช้ชีวิตด้วยความเสียใจในอดีต ทุกคนมีสิ่งที่อยากทำหรือทำผิดพลาดในอดีต แต่เราต้องเรียนรู้ที่จะปล่อยวางและอยู่กับปัจจุบัน การให้อภัยตัวเองเป็นสิ่งสำคัญ เพื่อให้คุณสามารถมีความสุขในชีวิตปัจจุบัน คำถามที่ 6 คือ ทำไมเราถึงต้องหยุดแสร้งทำเป็นคนอื่น การเป็นตัวของตัวเองเป็นสิ่งสำคัญ โดยเฉพาะในช่วงนี้ของชีวิต คุณควรมีความสุขที่จะเป็นตัวเอง เป็นเรื่องปกติที่ไม่ทุกคนจะชอบเรา แต่การทำตัวให้ตรงตามความเป็นจริงของคุณ จะนำไปสู่ความสุขที่แท้จริง คำถามสุดท้ายคือ ทำไมเราถึงต้องหยุดปฏิเสธ เทคโนโลยีใหม่ๆ ในยุคปัจจุบันเทคโนโลยีเป็นสิ่งที่ช่วยให้เราติดต่อสื่อสารได้ง่ายขึ้น และไม่ควรปฏิเสธโอกาสในการเรียนรู้สิ่งใหม่ การเปิดใจรับเทคโนโลยีใหม่ๆ จะช่วยให้คุณไม่ตกยุค และสามารถติดต่อกับคนในครอบครัวได้ง่ายขึ้น การใช้ชีวิตในช่วง 50 และ 60 ปี เป็นช่วงเวลาที่มีความหมาย และคุณสามารถทำให้มันมีความสุขได้ ด้วยการหยุดทำสิ่งที่ไม่ดีต่อชีวิตของคุณ การใช้เวลาให้คุ้มค่าการดูแลสุขภาพ และการเป็นตัวของตัวเอง จะช่วยให้คุณมีชีวิตที่เต็มไปด้วยความสุข และประสบการณ์ใหม่ๆ เมื่อคุณก้าวเข้าสู่ช่วงอายุ 50 และ 60 ปี ช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยประสบการณ์ และความรู้สึกที่มีค่ามากมาย ก็ถึงเวลาที่คุณควรปรับเปลี่ยนวิธีการใช้ชีวิต เพื่อให้สามารถเพลิดเพลินไปกับช่วงเวลานี้ได้อย่างเต็มที่ เริ่มต้นด้วยการหยุดใช้เวลาร่วมกับคนที่ไม่ทำให้คุณรู้สึกดีขึ้น หลังจากอยู่กับพวกเขา ชีวิตสั้นเกินกว่าจะใช้เวลาไปกับคนที่ทำให้คุณรู้สึกแย่ ไม่เป็นไร ถ้าคุณต้องการตัดความสัมพันธ์กับคนเหล่านั้น ต่อมาอย่าต้านทานการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณ แม้ว่าคุณอาจจะรู้สึกสบายใจกับสิ่งที่มีอยู่ แต่อาจมีโอกาสดีๆที่รออยู่ หากคุณกล้าที่จะเปิดรับสิ่งใหม่ อย่าลืมว่าเวลาเป็นสิ่งมีค่าสำหรับคุณ ในช่วงอายุนี้คุณอาจมีเวลาไม่มากนัก ดังนั้นจงใช้เวลาที่มีให้เกิดประโยชน์สูงสุด นอกจากนี้ให้ความสำคัญกับสุขภาพของคุณ อย่าละเลย ความต้องการของตัวเอง เพราะต้องการทำสิ่งอื่น หรือช่วยเหลือผู้อื่น สุขภาพคือสิ่งที่สำคัญที่สุด อย่ามัวแต่คิดถึงความผิดพลาดในอดีต ทุกคนมีความเสียใจในชีวิต แต่สิ่งที่สำคัญคือการอยู่กับปัจจุบัน และไม่ปล่อยให้ความเสียใจนั้นมาทำลายความสุขของคุณ อย่าลืมที่จะเป็นตัวของตัวเอง ไม่ต้องพยายามทำให้คนอื่นพอใจ หากคุณไม่แสดงออกในแบบที่เป็นตัวคุณเอง คุณอาจจะพลาดโอกาสในการใช้ชีวิตอย่างแท้จริง สุดท้าย อย่ามองข้ามเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่เกิดขึ้นในโลก ปัจจุบันมันสามารถช่วยให้ชีวิตของคุณสะดวกสบาย และเชื่อมต่อกับคนที่คุณรักได้ หากคุณต้องการใช้ชีวิตในช่วงอายุนี้อย่างเต็มที่ ขอให้คุณนำเคล็ดลับเหล่านี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันของคุณ และอย่าลืมเปิดใจให้กว้างสำหรับโอกาสใหม่ๆ ที่จะเข้ามาในชีวิต ความสุขและคุณภาพชีวิตที่ดียังคงอยู่ในมือคุณเอง ขอให้คุณมีความสุขและใช้ชีวิตให้เต็มที่ในทุกๆวันค่ะ ขอบคุณที่ติดตามฟังเรามาถึงตอนนี้นะคะ หวังว่าคุณจะได้รับข้อมูลที่มีประโยชน์ในการใช้ชีวิตในช่วงวัย 50 และ 60 ปีนี้ อย่าลืมว่าช่วงเวลานี้เป็นช่วงที่คุณมีโอกาสที่จะสร้างความสุขและสนุกสนานในชีวิตได้มากที่สุด การหยุดทำสิ่งที่ไม่ช่วยให้คุณเติบโต หรือมีความสุขเป็นก้าวแรกที่สำคัญ และการใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ในปัจจุบันจะทำให้คุณมีความสุขมากขึ้น หากคุณต้องการเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับการใช้ชีวิตในวัยทอง หรือมีคำถามเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพและความเป็นอยู่ ติดตามเราต่อไปนะคะ เรามีข้อมูลดีๆ รอคุณอยู่เสมอ ขอบคุณที่ให้เวลาเราในวันนี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าสวัสดีค่ะ